กลุ่มสถาบันเทขาย Bitcoin รวมกว่า 236,000 BTC สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผมเจอกันอีกแล้วนะฮะ แบบนี้เลยทุกวันเวลา 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยนะครับ ก็ต้อนรับทุกท่านเลยที่ติดตามข่าวสาร Cryptocurrency ครับ ผ่านทาง Cryptotalk ครับ แล้วก็รวมถึงต้อนรับน้องใหม่ทุกคนเข้าสู่การนี้ด้วยนะครับ การเรียนรู้สำคัญที่สุดเสมอนะฮะ ยิ่งคุณเรียนรู้มากเท่าไหร่ก็ตาม ความเสี่ยงในการลงทุนของคุณยิ่งลดลงเท่านั้นนะครับ โอเค วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องของการเทขาย Bitcoin ของกลุ่มสถาบันกันบ้างดีกว่า มีข่าวนี้มาอัปเดตนะครับ สถาบันขนาดใหญ่ครับ เทขาย Bitcoin รวมกว่า 236,000 BTC ครับ ตั้งแต่เทอร่าล่มสลายครับในเดือนพฤษภาคม ใครเจ็บไปบ้างฮะในช่วงที่เทอร่าล่มสลายนะครับ ในกระทู้ Twitter ล่าสุดครับ นักวิเคราะห์จาก Arcane Research ครับ คุณ เวเทนลันเดนะถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะครับ เปิดเผยว่านักลงทุนสถาบันได้ขาย Bitcoin รวมกันไปเท่าไหร่นับตั้งแต่วิกฤตเทอร่าเริ่มขึ้นครับ ในการประมาณการของเขาเนี่ยเทสลาขาย 29,060 BTC ครับ ที่ราคาเฉลี่ย 32,209 ดอลลาร์ครับ ในเดือนพฤษภาคมครับ ในมุมมองของรันเด้ครับ การเทขายครั้งใหญ่ในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาครับ เริ่มต้นจากการล่มสลายของเทอร่าเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคมครับ เมื่อดูควอนขายได้มากกว่า 80,000 BTC ครับ เพื่อปกป้อง UST ตั้งแต่นั้นมาครับ มูลค่าตลาดคริปโตก็ร่วงลงอย่างรวดเร็วครับ แล้วก็เพิ่มแรงกดดันในการขายนำไปสู่การเทขายรวมกว่า 236,237 BTC ครับ โดยสถาบันขนาดใหญ่ครับ รันเด้ตั้งข้อสังเกตว่าตัวเลขนี้ไม่ได้พิจารณาถึงการยอมจำนนและการป้องกันความเสี่ยงอื่นๆ ที่มักเกิดขึ้นในช่วงตลาดหมีคริปโต ท่ามกลางตลาดที่ซบเซานะครับ นักขุดที่ซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ถูกกดดันให้ขาย การถือครอง Bitcoin ของพวกเขาครับ โดยขายได้ทั้งหมด 4,456 BTC ในเดือนนั้น ในระหว่างนี้เนี่ย เทสลาขาย 75% ของการถือครองครับ โดย BTC ของบริษัทเนี่ยมีทั้งหมดประมาณ 29,060 BTC เนี่ยที่เขาขายไปนะฮะ ตามการประมาณของลันเด้ครับ เผยว่า Tesla เนี่ยยังคงเหลือ 9,686 BTC นะฮะ ลดลงจาก 43,053 นะครับ ภายในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2021 นะโหถือว่าขายไปเยอะมากนะฮะ ขายไป 29,000 เลยนะเหลืออยู่แค่ 9,000 กว่าเองนะครับ เมื่อพิจารณาว่า Tesla ขาย 10% ของการถือครองในอดีตนะฮะ เพื่อทดสอบสภาพคล่องในไตรมาสที่ 1 ครับ ในปี 2021 เมื่อ Bitcoin ปรับตัวขึ้นราคาจุดคุ้มทุนใหม่ของ EV ของ BTC ลดลงจาก 34,841 ดอลลาร์ เหลือประมาณ 33,325 ดอลลาร์ ดังนั้นเมื่อดำเนินการขายครั้งใหญ่ในเดือนพฤษภาคมปีนี้ Tesla ขาดทุนนะเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ในเดือนมิถุนายนนะฮะแรงกดดันในการขายที่เห็นได้ชัดเกิดขึ้นครั้งแรกจากการขึ้นCPI Index ซึ่งทำให้ราคาสินทรัพย์ตกต่ำอีกครั้งครับทำให้เจ้ามือหลายรายเนี่ยล้มละลายภายใต้แรงกดดันหลังจากการล่มสลายของลูน่าครับ การล่มสลายของ 3AC ส่งผลกระทบต่อผู้ให้กู้ที่มีปัญหาอยู่แล้วฮะเช่น Celsius แล้วก็ Voyager นะครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยล้มละลายในเดือนถัดไปครับโดยกองทุนป้องกันความเสี่ยงในสิงคโปร์เป็นหนี้ผู้ให้กู้ 18,193 BTC ครับและสินทรัพย์ดิจิทัลอื่นๆเทียบเท่า 22,054 BTC ตามเอกสารของศาลที่รั่วไหลออกมานะครับนอกจากการ liquidation ครั้งใหญ่ของ 3AC นะครับที่ลามไปทั้งตลาดแล้วนะ Canadian Purpose ETF นะฮะได้ redeem 24,510 BTC ระหว่างวันที่ 16 มิถุนายนถึง 20 มิถุนายนนะครับซึ่งทำให้การเทขายในตลาดเนี่ยแย่ลงไปอีกครับเป็นผลให้ราคา Bitcoin ลดลงต่ำกว่า 17,700 ดอลลาร์ครับในช่วงเวลาหนึ่งของวันที่ 19 มิถุนายนครับผม 2 เดือนที่ผ่านมาครับเป็นช่วงยอมจำนนครับลันเด้สรุปขอบเขตของการขายในตลาดเนี่ยอาจแย่กว่าที่เขาได้กล่าวไว้นะฮะเนื่องจาก การขายของผู้ค้ารายย่อยและสถาบันที่ยอมจำนนครับ สำหรับตอนนี้นะฮะเขาเชื่อว่าการเพิ่มขึ้นของตลาดในช่วงนี้เนี่ยบ่งชี้ว่าผลกระทบจาก Domino Effect กำลังได้รับการแก้ไขครับเมื่อความไม่แน่นอนของตลาดลดลงครับผมก็ โหต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย ตลาดเนี่ยมันพอมันล้มมันก็พากันล้มละลายกันไปหลายบริษัทเลยนะฮะและตอนนี้เราก็เห็นอยู่แล้วครับว่ามันก็มีผลกระทบมาถึงผู้ให้บริการตลาดซื้อขายในประเทศไทยอย่าง Zipmex ด้วยนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปครับว่า ราคาของ Bitcoin เนี่ยมันจะหยุด นะขาลงในช่วงนี้ได้หรือไม่นะฮะและจะเริ่มกลับตัวกลายเป็นขาขึ้นได้เมื่อไหร่นะครับ ยังไม่อยากให้หลายคนถอดใจนะฮะเพราะว่าบางคนเนี่ย อาจจะเข้ามาถือไว้เยอะบางคนทุ่มเทกับมันไปหลายอย่างนะฮะจนแบบบางทีหมดเนื้อหมดตัวกันก็มีนะบางคนเนี่ย พอติดดอยแล้ว ตัดสินใจคัดลอสก่อนนะฮะบางทีถ้ามันกลับตัวขึ้นมาเนี่ยคุณอาจจะพลาดอะไรบางอย่างไปก็ได้ฉะนั้น ก็ใครที่พลาดลงทุนแบบสุดกำลังไปแล้วก็ต้อง ให้กำลังใจกันนะฮะให้สู้ต่อนะฮะทำใจกันนิดนึงแต่ใครที่กำลังจะเข้ามาใหม่นะอยากเตือนนิดนึงว่าอยากให้คุณเนี่ยทำการmanage เงินทุนนิดนึงนะฮะอย่าทุ่มจนหมดตัวนะครับใช้เงินที่เป็นเงินเย็นจะดีกว่าเพราะว่าตลาดยังมีความเสี่ยงอยู่แต่ว่าช่วงนี้คุณจะได้ของถูก นะครับได้ของถูกแน่นอนนะฮะแล้วก็ โอกาสที่มันจะกลับขึ้นมาเราไม่รู้หรอกครับว่ามันเมื่อไหร่เพราะตอนนี้กลุ่มสถาบันเองก็ออกมาเทขายกันแต่ก็อย่าลืมครับว่าก็ยังมีหลายสถาบันที่เข้ามาช้อนซื้อนะฮะนักลงทุนรายใหญ่บางคนก็เข้ามาช้อนซื้อนะกลุ่มวาฬบางคนเนี่ยเข้ามาซื้อกันใหญ่เลย นั่นแปลว่าอาจจะมีแนวโน้มครับที่มันจะกลับตัวขึ้นไปนะครับถ้าดูกันตามสถิติแล้วช่วงนี้นะฮะเขามีการคาดการณ์กันพอสมควรเลยครับว่าราคา Bitcoin อาจจะพุ่งกลับขึ้นไปและราคาสูงกว่าที่เคยทำ all time high ไปได้ในช่วง 69,000 ดอลลาร์นะครับเขาคาดกันไปจนถึงขั้นหลักแสนดอลลาร์ซึ่งถ้ามันเป็นไปได้เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะทำให้ตลาดนี้กลับมาคึกคักได้อย่างแน่นอนครับนะอะไรก็เกิดขึ้นได้ในศตวรรษนี้นะครับสงครามยังเกิดเลยนะฮะสงครามเชื้อไวรัสก็เกิดสงคราม ต่อสู้จริงๆก็เกิดขึ้นทุกอย่างเกิดขึ้น แทบจะครบเลยนะฮะในช่วงศตวรรษนี้จริงๆแล้วในรอบโลกของเราเนี่ยจึงไม่แปลกครับที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเศรษฐกิจและการเงินนะฮะเกิดขึ้นไปพร้อมๆกันด้วยนะฮะรวมถึงเทคโนโลยีที่มันกำลังเข้ามาแทนที่ก็ต้องดูครับว่า โลกเนี่ยจะหมุนไปทางทิศทางไหนนะฮะก็ขึ้นอยู่กับผู้มีอำนาจหลายๆหลายๆฝ่ายแหละที่อาจจะเป็นกำลังพยายามที่จะ ควบคุมและก็ บีบบังคับให้มันไปทิศทางนั้นๆนะครับถ้าเรามีวิสัยทัศน์มากพอหรือเรามองเห็นช่องมองเห็นโอกาสเราก็อาจจะ ได้สัมผัสหรือได้จับโอกาสบางอย่างจนทำให้พลิกชีวิตได้ก็ได้ก็ไม่รู้นะฮะ ช่วงที่เป็นวิกฤตอาจจะเป็นโอกาสของใครหลายคนนะและช่วงที่เป็นโอกาสของใครหลายคนอาจจะทำให้หลายคนเนี่ยเกิดวิกฤตได้เช่นกันทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงและพลิกผันได้เสมอครับคนเคยรวยอาจจะจนก็ได้คนเคยจนอาจจะรวยก็ได้ครับถ้า คนเหล่านั้นมองเห็นโอกาสที่มันแตกต่างกันนะครับยังไงก็ หวังว่านะข่าวนี้นะฮะจะทำให้หลายคนเนี่ยได้มุมมองอะไรบางอย่างไปแล้วก็ได้ประโยชน์ไปบ้างนะฮะไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็จับตาดูกันต่อไปฮะว่า ราคา Bitcoin จะเป็นอย่างไรต่อไปจากนี้นะครับโอเคฝากไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็คุณสามารถ support ช่องนี้ได้นะครับเพียงแค่คุณกดปุ่มจอยนะฮะสมัครเป็น member ของช่องนี้ครับเปย์แบบรายเดือนนะฮะจะเป็นแบบแฟน big fan super exclusive fan นะฮะก็เลือก support กันได้เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าอยากจะโอนมาเป็นเงินบาทง่ายๆก็โอนได้เลยทาง True Money Wallet แล้วก็ทาง KBank นะครับผมจะนำเงินเหล่านี้ไปเติมพลังให้ตัวเองครับดื่มชานมไข่มุกฮะชอบชอบมากๆนะครับ หรือว่าอยากโอนเป็น USDT กับ BUSD ก็ได้นะฮะแค่เลื่อนไปใต้คลิปนี้เนี่ยจะมี wallet address ให้ไว้แล้ว copy แล้วไปโอนได้เลยนะครับก็สามารถติดตามทุกคลิปทุกคอนเทนต์จากช่องนี้ได้ฮะโดยไม่พลาดเลยนะแค่คุณกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับกดครั้งเดียวพอใครไม่เคยกดกดได้เลยใครกดแล้วอย่ากดซ้ำนะครับรับรองว่าไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆอย่างแน่นอนครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ